ที่สุดแห่งความบูมในยุคก่อน วันนี้เรามาสัมภาษณ์อินฟูหนุ่มชื่อดัง ผู้บุกเบิกกระแสแฟชั่นเกล หืม สมัยก่อนมันฮิตขนาดนั้นเลยเหรอ ชุดแบบนั้นดูเท่ดีนะว่าไหม โห อากิระใส่อะไรก็น่ารัก เหมือนอย่างเคย แฟนของผมน่ารัก กระโปรงอย่างสั้นน่ะ กางเกงในโผล่แล้ว นี่เธอเป็นตาลุงหรือไง ช่วงนี้ผมมีเรื่องให้กังวลอยู่ นั่นคือตั้งแต่ขึ้นม.ปลายมา ออร่าสาวน้อยของอากิระก็เพิ่มขึ้นไม่หยุด ช่วงม.ต้นเธอเหมือนเด็กผู้ชาย แต่พอขึ้นม.ปลายก็เริ่มแต่งตัวน่ารักให้เห็นบ่อยๆ ความน่ารักของอากิระอาจจะทำให้หนุ่มๆเข้ามาจีบก็ได้ พรุ่งนี้ฉันอยากไปซื้อของหลังเลิกเรียนเธอว่างไหม ขอโทษนะ ฉันมีนัดกับเพื่อนแล้วอะ ทำไงได้ แฟนน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้ไม่ห่วงได้ยังไง ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ แต่ผมไม่อยากให้อากิระมองว่าผมทำตัวมีปัญหา สุดท้ายผมก็ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้ ตอนนี้อากิระคงอยู่กับเพื่อน เกมเซ็นเตอร์เหรอ เข้าไปเล่นแก้เบื่อดีกว่า ฉันอยากถ่ายรูปในชุดนี้กับอากิระมานานแล้ว ตอนนี้กำลังฮิตสุดๆเลยรู้เปล่า ว้า อากิระใส่แล้วน่ารัก อากิระในชุดเกล กระโปรงสั้นโคตร เฮ้ย โผล่มาจากไหนเนี่ย นายไม่ได้ไปซื้อของเหรอ ฉันเข้ามาเล่นเกมฆ่าเวลาก่อนกลับบ้าน เออ ก่อนอื่น นายคิดว่ายังไงบ้าง อย่าเอาแต่จ้องกันอย่างเดียวสิ ถ้าไม่พูดอะไรฉันไปแล้วนะ มีอะไร อากิระในชุดหมีน่ารักที่สุด ฉันไม่อยากให้ผู้ชายคนอื่น มอง อ่า รู้แล้วนะ ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย อ่า ผมกลายเป็นแฟนหนุ่มคลั่งรักไปซะแล้ว